โอเค EP นี้ จะให้ลองมาทายเสื้อบอลกัน เห็นว่า ฟุตบอลเนี่ยพวกมึงรู้ทั้งสองคนเลย เดี๋ยวกูจะเอารูปเสื้อบอลอะมา3ทีมเอ้ยไม่ใช่3ทีม3ตัว แล้วให้พวกมึงลองดูว่า เสื้อตัวไหนมาก่อนโอเคไหม
อืม
อืม
โอเคนะ มาเริ่มตัวแรกเลยนะ ตัวแรกเป็นทีมนี้นะ เชลซี
อ่า
โอเคนะ
สุดเลย
ไม่ต่างกันเลยไอ้เหี้ย
เอาสีทองหลังสุดเลย
เออตัวแรก
ตัวแรก
อันนี้หนึ่ง
อันนี้หนึ่งอันนี้ของอันนี้เป็นของปีเดียวกัน
แล้วเมื่อกี้สองแน่นอน อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยไม่
อันนี้ปีของสองกวนมาต้าปีหนึ่งกวนมาต้า
เลื่อนไปดูสามมาดิ
สีทองสีสุดท้าย
3คือเสื้อที่มึงใส่อยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่มีชื่อแต่อยู่ด้วยที่ปีหลังปีได้ยูฟ่า
ไม่ ก็ใช่อยู่
โอเคให้ไม่ให้ดูแล้วให้ปรึกษากันแล้วลองตอบมาว่าเรียงลำดับมาว่าอันไหนเก่า
เออมันหลอกเราไงไอ้เหี้ยหลังซัมซุงแล้วมันไม่มีแล้วซัมซุงทองอ่ะซัมซุงยูฟ่า
ไปใหม่
ถ้ากู ไปเชลซี
อ่ะ คำตอบคือ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
1 2 1 2 3
ใช่
เออ
ถูกต้อง
โอ้กูว่าแต่เชลซีอยู่แล้ว
ไม่บอกปีด้วยวะ
1เนี่ยเป็นปี11เอ้ย10 ไอ2เนี่ย11และ3ก็คือ13 กูเรียงมาเลย
อ่า เป็นไง ผมมาไปเชลซี
โอเค
มันง่ายง่าย
อันนี้ ได้1คะแนนเชื่อเอาเรื่อง โอเคทีมต่อไปพร้อมยัง
เอาละ
เอามา
ทีมต่อไป
ดอร์ทมุนด์ว่ะ
คุณครับคุณ
เปลี่ยนไหม
อ่า
นี่นะ1
อันนี้ปีเลวานยิงมาดริด
อ่า
ที่นั่นเริ่มไหม
ใช่เปล่า
ใช่อันนี้ปี
นี่ปีล่าสุดแล้วป่ะ
ไม่ใช่ยาก ยาก ยาก
มึงว่าไงกูว่าแต่กูว่าอันที่สองปีสุดท้ายปีล่าสุด
อันนี้สองแรก
ปีดอร์ทมุนด์บาเยิร์นเลย
ใช่เหรอ
เออไม่ใช่บาเยิร์นดอร์ทมุนด์มาดริดที่ยิง
โอเค
จำได้ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเลย
ตัวแรก
ให้เวลาคิดครับ
น่า
ก็จะเป็น
ให้เวลาคิดครับผม
จะตัวแรกเพราะว่าสีเหลืองอ่อนไงเพราะดอร์ทมุนด์หลังๆเป็นเหลืองเข้มละ
อ่า ก็จะเป็นหนึ่งสามสอง
เออน่าเป็นหนึ่งสอง
1 3โอเคคำตอบคือ1 2 3อันนี้ผิดนะอันนี้ให้มีเฉลยไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ยากยากยาก
มันใกล้เคียงกันใช่ไหมดอร์ทมุนด์อ่ะ
ยาก อืมเพื่อดอร์ทมุนด์เหมือนกัน
ดอร์ทมุนด์มัน
ก็
ปีหลังๆมันนิดนึง
ตัวแรกอ่ะคือ
มันเปลี่ยนแค่ลาย
ตัวแรกคือปี12 13ตัวที่2คือปี13 14ปีมาโก้ร้อยที่เจ็บทั้งฤดูกาลและปีล่าสุดก็คือ 16 17ที่มีขีด
ไม่ไปบอลโลกด้วย
อ่า
ตรงกลางเนี่ย16 17ปีที่เดมเบเล่ย้ายออก
อ๋อ
โอเคทีมต่อไปนะทีมต่อไปคือทีม
แมนซิตี้
แมนซิตี้
แมนซิตี้โอเคอันนี้เสื้อตัวแรก
บอกแล้วไงมา อืม
อันนี้เสื้อตัวที่2
ฮะ
และอันนี้คือเสื้อตัวที่3
เชี่ย
หนึ่งกับสามมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
อันนี้น่าจะก่อนขอปกน่าจะก่อน
โอเคปรึกษาครับ
น่าจะของกูว่า อะไรนะ
เขาปกเหรอ
กูว่า3 2 1
เขาปกขาวก่อนนะ เขาปกขาวก่อนเขาปกน้ำเงินเหรอวะ
อะไรเงี้ย
คำตอบคือ
ไว้มึงอ่ะไว้
3 2 1
3 2 1นะ
เออ
ยืนยันคำตอบครับ
3 2 1
3 2 1โอเค โอเคคำตอบคือ1 2 3เหมือนเดิมมันกูหารูปผิดนะ
โอ้ไม่จับรูปไป
ล็อกล็อกล็อก
อืม
มึงหลอก
เฮ้ยแต่ว่าตั้งใจหาแล้ว
กูบอกแล้วสีดำมาก่อน
อ่ะ
ล็อกล็อก
อันแรกที่มันไม่ใช่คอปกอ่ะมันคือปีที่อาเกโรยิงได้แชมป์ปี11
อ่า
ไอคอปกดำอ่ะก็คือปี 14 15
เอาปีที่แมนยูพลาดแชมป์ป่ะ
ใช่
ปี12
10
เพราะแมนยูได้13
แล้วก็อีกอันนึงก็คือคอปกอ่ะก็คือปี13 14เอ้ยเออ13
อ่ะ
14ใช่โอเคข้อนี้ผิดทีมต่อไปนี้ออกจาก safe zone นิดนึง เป็นทีมนี้ครับผม
โอ้โห
เก่าเก่ามาก
เก่ามาก
โหเขาปกไม่เคยเห็นเลยว่ะ
คอปกครับ
โห
เขาบอกว่า
ไม่เคยเห็นเลยว่ะ
มึงเห็นบนสโมสรไหม มันมีดาวเว้ย
ไอ้สองอันไม่มีดาว
แต่มันไม่มี
มันเอาออกวะ
หรือว่ามองไม่เห็นดาววะ
ไม่เห็นไม่รู้ อันหนึ่งอะ
อันหนึ่งไม่มีดาวอันหนึ่งน่าจะเป็นเสื้อเก่ามากเขาปก
โอเค
ใช่เขาปกน่า
น่าเป็นเสื้อเก่ามาก
ข้อนี้
จะเก่าได้จริง ไอ้เหี้ยแต่อิตาลีนี่ที่มันแต่ง
หนึ่งไว้ก่อนเลยตั้งหนึ่งไว้ก่อน
อันนี้เรารู้คำตอบ
ตั้งหนึ่งไว้ก่อนเลย
1 2 3
เออไม่หนึ่งสองสาม
1 3ป่ะถึงดิ่งอะ
คำตอบนะ ภาพที่สามเก่าสุดคือปี2016ภาพล่าสุดอะ ภาพแรกก็คือปียูเว่2000ล่าสุดเนี่ย 2022
ไม่ได้ดูเลย เออ
เราไม่ดูบอลไปแล้ว
กูไม่ได้ดูบอลยูเวนตุสเลย
แล้วก็รูปกลางก็คือปีที่เดลเปโรออกปีสุดท้าย
ใครนะ
เดลเปโร
อ๋อ
อันเดเปโร
เออว่าอยู่
ก็คือปี2018มันก็คือ16 18 22โอเคข้อนี้ผิด
ยากอ่ะ
กูว่าต้องดูอยู่ไปอะ
โอเคข้อนี้ผิดครับผม
พี่ฟาน พี่ฟานตอบถูก
โอเคทีมต่อไปครับทีมต่อไปเราก็ยังไม่พ้นจากลีกอิตาลีเหมือนเดิม
กูอินเตอร์
AC
เป็น ทีมนี้
กูบอกแล้วอินเตอร์
โอ้ยเหี้ย
อินเตอร์มิลาน
อืมเขาปกแล้วดิ
อ่ะคอจีนคอจีน
อืม
อันนี้ใหม่ เหมือนจะเคยเห็นเหมือนจะเคยเห็น
ไม่เหรอ
ปึ๊บ
มันเสื้อเดียวหมดเลย
โอ้
แต่ว่ามันน่าจะปีแบบปีติดๆกันเลยเว้ย
เหี้ย
ให้
กูว่าคอปกกับปีสุดท้าย
กูก็คิดเหมือนกัน
คอปกปีสุดท้ายเลย
ไอ้ดำ
ตัวสองข้อแล้ว
กูสองข้อเหมือนกัน
โอเคงั้นคำตอบคือ
231
2 3 1คำตอบก็คือ ผิดครับ ภาพแรกคือปี 2014ภาพแรกคือปีล่าสุดเลย ภาพที่สองคือปี2010 11แล้วภาพแรกที่บอกว่าเป็นขีดขีดที่บอกว่าใหม่สุดอ่ะคือปี2010ที่ได้แชมป์ทริปเปิลแชมป์อ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ก็คือ
ของ โอเคครับทีมต่อไปคือทีม นี้ครับ
เหมือนไม่เหรอ
ตอบเลย
คำตอบคือ
หืม
มึงไม่คิดวิเคราะห์ดิกูยังเห็นไม่ชัดเลย
ฮะ
ขอดูก่อน
เอ้ย
ให้กูช่วยวิเคราะห์ก่อนเอ้าไปเชื่อกูดิ
ไม่ต้องดูไม่ต้องไม่ต้อง
แฟนแมนยูอ่ะแฟนแมนยูอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
กูต้องวิเคราะห์ด้วยให้กูวิเคราะห์ดิ
รูปสุดท้ายไอ้เดี๋ยว
ฟาเบอร์ซี่100%
เออไม่เดี๋ยวกูพูดใหม่
แชมป์ที่20
รูปแรกคือคอขาวปักจีสองรูปที่สองคือฟาร์มาซี่
อ่ะ
คำตอบคือ
คำตอบคืออะไรวะ
นั่นน่ะสิกู 3-1
อ๋อ2 3 1
2 3 1 ข้อ
2 คือไอ้2คือตัวไหนนะ
สองคือไปที่สองไปที่สอง
อ๋อ ไปซองให้กูเดานะ29 20
อ่า
แล้วก็
รูปที่สองเป็นฟาเบอร์ซี่
แล้วก็ ฟาร์ซี่
ไอตาราง
12 13
12 13แล้วก็
แล้วก็คอดำ
คอดำ
คอดำน่าจะเป็น
คาวะ
13 14
13 14คำตอบก็คือ ถูกต้องนะครับ ตีเป๊ะเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
ตีแบบเป๊ะๆเลย
อ๋อกูเก่งอยู่แล้วของ
เราเจ้าของ
โอเค
จริง
สโมสรที่เรารอดแล้วเรา
เออ เออกูเก่ง
เชลซีแมนยูรอดเราจบแล้วแล้วที่เหลือพิมพ์หมดเลยได้ไม่เป็นไร
โอเค
นี่กูยังไม่ได้อวยเลยนะ
ห้าข้อ
มันไม่กูโม้เลยไอ้เหี้ย
ห้าข้อใช่ไหมได้2คะแนน
ไม่ผิดข้อได้สองคะแนนก็ได้ แมนยูชนะแล้ว
มันไม่กูโม้เลยไอ้เหี้ยกูถูกมาเป็นปีแล้วไม่มีกูโม้เลยกูจะโม้อยู่เลย
เอา เอา เก่ง ก็เก่งเกินมันก็เก่งเกินไง
ก็จะโม้เลย ก็กูบอกกูเก่งบอกแล้ว
โอเคเมื่อกี้ตอบ5ข้อได้2คะแนนถือว่าเอาเรื่องตอบทีมตัวเองถูกอย่างเดียวทีมอื่นไม่ได้เรื่องเลยส้นตีน
แมวเลยมาแล้ว
โอเค อันนี้ทีมต่อไปทีมนี้น่าจะคุ้นตากันอยู่ก็คือทีม นี้ครับ
เสื้อตัวนี้ปีนี้กูมีเสื้อ
กูก็มีเหมือนกันเสื้อกู
ใช่เสื้อมึงมีตัว
ใช่เสื้อกูไอ้เหี้ย
ตัวนี้ครับตัวที่สอง โอเค
ว่า อันสุดท้ายอะตัวแรก
อันสุดท้ายคือ
ที่เป็นไนกี้อะที่เป็นไนกี้
มันแขนยาวปะ
จำได้ไหมว่าเสื้อตัวนี้ใครใส่
อะ
เชฟฟาเบกัส
จำได้ไหม เชฟฟาเบกัส
ที่เป็นไนกี้อะ
แต่เรา
อืมอ่าใช่
กูไม่ได้ดูนั่นเหมือนกัน
โอเคคำตอบคือ
ตอน แขนขาว
ส่วนตัวที่สองคือล่าสุดใช่ไหม
แขนขาวอะที่เสื้อมึงที่อยู่บ้านกูอะ
มัน เออ มันเป็นปีแจ็ควิลเชียร์อารอนแรมซี่แล้วก็อันนี้ไม่รู้คนนี้ใส่หรือเปล่าโทมัสโรสกี้จำไม่ได้
จะไปเชียร์ ใส่เราที่ใส่ตอนนี้ก็ได้
เหมือนจะทัน <coughs> แล้วเสื้อตัวสุดท้าย ชิลูเคยใส่จำได้เลย
เปลี่ยน เป็นพูม่า
เปลี่ยนว่าแล้วมันเป็นเสื้อนั่นอะรัดรูปมันเปลี่ยนเป็นรัดรูปเพราะอเล็กซิสน่าจะเคยใส่ด้วยเนาะตัวนี้ไม่
รูป ที่รู แล้วก็
โอเค
ชัวร์นะ 14 15
คำตอบคือ
อะไรนะ
3 1 2
3 1 2เป็นคำตอบที่
1 2
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
ภาพที่ 3เป็นอาร์เซนอลปี2008 ปี
ก็เก่งแล้ว อ่า
อ่า
2008ภาพแรกเป็นอาร์เซนอลปี2011และภาพที่2มาเป็นอาร์เซนอลปี 2017 ปีสุดท้ายที่โอซิลใส่
17เลยเหรออุ้ยไกลจัง
โอเคทีมต่อไปคือทีมขวัญใจกูเองทีมนี้ ลิเวอร์พูลทีมที่เก่งที่สุดในจักรวาล
อืม
จักรวาลไหน
โอเคเสื้อตัวแรกคือตัวนี้ครับ
โอ้โหจำได้เลยลื่น
อ๋อได้เหรอ
ลื่นลื่นลื่นโอ้ยมาลื่นเลย
ไปเสื้อต่อไปดีกว่า
ไม่ต่างกันเลยเฮีย
โอเค เสื้อตัวไหนเก่าที่สุดและตัวไหนใหม่ที่สุด
โอ้โห
อืม
ดูไม่ออกเลย
เอาแล้วสองเห็นรูปแรกป่ะ
อืม
สปอนเซอร์
เออสปอนเซอร์มันเป็นนั่น
ไม่รูปแรกก็รูปสุดท้ายไม่เสื้อตัวแรกก็ตัวท้าย
ตากล้องครับสโมสรสปอนเซอร์ลิเวอร์พูลปีนี้เป็นปีไหนครับเป็นของนะ
Standard Charging
ก็มันระดับเป็นมาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ ตัวนี้ดิครับ
ปัจจุบันเหรอ
เออ
ปัจจุบันเป็นไนกี้
อ๋อโอเค
อ๋อ
ไปมาเปลี่ยนกูว่า1 2 3
คำตอบคือ
เออ
1 2 3
1 2 3
1 2 3
ใช่
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อุ้ย
2
3
โอเคทีมต่อไปนะเป็นทีม นี้
โอ้โหแม่งกาต้ามาเลยสัส
อืม
มาต้า โอ้โห
อืม
ชัด โอ้โห
กูไม่คุ้นเสื้อตัวท้ายเลย
อันไหนเก่าสุดอันไหนใหม่สุด
ถ้ากูจำไม่ผิดนะเสื้อตัวแรกอ่ะให้ดูในเสื้อตัวแรกอ่ะที่เป็นแค่น้ำเงินแดงน้ำเงินเสื้อนั้นอ่ะเมสซี่ใส่คนเดียวตอนยังหนุ่มๆอยู่เลยในเสื้อตัวเนี้ย
อ่า เอา รูปที่สามคือเมสซี่ตัวเดียว
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ตัวนี้แหละไม่กูว่าตัวเนี้ย
อันนี้หนึ่ง
อ่า
น่าจะเป็นเมสซี่ใส่คนเดียวส่วนตัวเนี้ยน่าจะเป็นปีแรกที่เนย์มาร์ย้ายมา
อ่า อ่า
และรูปตัวเนี้ยใส่ทุกคนMSN
MSN
เป็นปีที่จำได้ด้วยชนะแมนซิตี้ใส่เสื้อสีส้ม
คำตอบก็คือ
ก็จะกลายเป็น
ของยูโร 1 2 3
1 2 3 อ่ะ
หนึ่งสองสามคำตอบคือหนึ่งสองสามพอจะรู้ไหมว่ารูปที่หนึ่งคือปีอะไร
คิดว่าน่าจะเป็น1 2 3 ฮะ
รูปที่หนึ่งคือปีอะไรพอรู้ไหม
ปีเหรอ
13 14
13 4 14 15 15 16
อ่า
13 14 14 15 15 16
อ่า
โอเค เป็นคำตอบที่ ถูกแบบเป๊ะเลยไม่ผิดเลยปีแรกคือปีที่เมสซี่อยู่คนเดียวยังไม่มีสามประสานปีที่สองคือปีแรกที่เนย์มาร์ย้ายมาและอันสุดท้ายคือ MSN เยดโด
กูเก่งกว่าตอนแมนยูอีกเนี่ย
เก่งเก่งเกินเก่งจัดโอเคได้4 จาก
สี่
9
อ่า
เฮ้ยเก่งแล้ว
คอนเราจะ50 แล้ว
ตอบอีกข้อหนึ่งได้ครึ่งหนึ่ง
50 เออหนึ่งก็พอแล้ว
โอเค โอเคเทียบอันเมื่อกี้มึงเก่งกันจัดเลยอะ
ใช่
สโมสรมึงเก่งจัดเลยอะ
เสื้อสุดท้ายมันได้ยูฟ่าใช่ไหม
เสื้อใช่เสื้อภาษาเมื่อกี้ได้ยูฟ่า อันนี้ก็คือพอสโมสรมึงเก่งกันจัดแล้วกูเลยลองเป็นทีมชาติบ้าง
โอเค
ยากนะ
แม่
ยากนะ
เราเป็นทีมชาติบ้างแล้วก็อยากรู้ว่าแบบจำเสื้อทีมชาติได้ไหมเพราะเสื้อทีมชาติมันน่าจะต่างกันเยอะอยู่นะแต่วันนี้
เฮ้ย ยากเยอะเหรอ
แล้วก็เป็นทีมชาติที่กูเชียร์มาตั้งแต่เด็กด้วยก็คือทีมชาติบราซิลครับผม
เวียดนาม
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห บราซิลมีแค่สีเหลืองกับสีเขียวนั่นนะ
เหลืองเหลืองเหลืองเลยแหละ
บราซิลนะ บอกความต่างจากสองรูปนี้ครับว่ารูปไหนเป็นรูปที่เก่าที่สุด
สีที่สาม
ลูกสุดท้ายมันอ่อน
<coughs> สีอ่อน
เหลืองอ่อนเขียวเขียวอ่อนด้วย
โอเค ให้เวลาวิเคราะห์กัน1 นาที
เนย์มาร์ใส่คอปก ชัวร์ 100% เนย์มาร์ใส่คอ
จำไม่ได้
จะบอกว่าหนึ่งในสามรูปนี้มีรูปหนึ่งที่โดนเยอรมันถล่ม รูปไหนคือรูปที่โดนเยอรมันถล่ม
เนย์มาร์ถล่มคือเมื่อ
2014
กี่ปีแล้ววะ
8
8 ปี
ว่ามันนะ
อ่ะ
โอเค
เบอร์สามอ่ะน่าเป็นปีของออสการ์ที่ไป โดนเยอรมันถล่ม
7-1
7-1แล้วก็พอปีนั้นเสร็จก็เปลี่ยนมาใส่คอปก แต่ถ้าจำได้คือคอปกอ่ะเดวิดลุยยังใส่อยู่แต่ว่า
ตอบคือ
312
3 1 2
แต่ถ้า3-2-6
เป็นคำตอบ ขออภัยในเสียงแมวครับผมโอเคคำตอบคือ ผิดครับผม
คำตอบนะ
3
ไม่รู้อ่ะ
2 1
ที่เราบอกว่า
คำตอบคือ3 2 1ผิดนิดเดียวอย่างน้อยถูก1ข้อเป็น
อืม ว่า
โคตรภูมิใจเลย
ว่าดิวเกิลหมดเลย
10ข้อได้4ถือว่าเอาเรื่องอยู่
จริงเหรอ
แต่ว่าที่
ถ้าชอบคลิปแนวนี้หรือแนวฟุตบอลอะไรอย่างนี้ก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม IG ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนี้
ตรงนี้
ขึ้นตรงไหน ตรงนี้โอเค งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ